กลับมาแล้วมา อี พี นี้ครับจะเป็น อี พี สองของนี่โปลูกปิงปองความคิดเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นพี่หน่องมันบอกว่าสูตรของพี่ยิ้มอ่ะไม่แรงไม่มัน
จริงเหรอ
มันก็เลยจะคิดสูตรของมันเอง
พี่น้อง
ว่าไง
ไหนอุปกรณ์ของพี่น้องมีอะไรบ้าง
นี่ไง
Three, two, one, go!
มาดูความแรงของปืนปิงปอง โอ้โห โอ้โห จะเริ่มตรงไหนก่อนดีเนี่ย
ทำอะไรอยู่อะตัว
อ้าวจะลองเล่นเทรดดูไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ย
นึกว่าเรื่องอะไร
อ้าวทำไมอ่ะ
น่าเครียดมาเชีย
มันต้องเครียดดิเงินทุนเรามีนิดเดียวเล่นไปก็กลัวไป
ไม่ต้องกลัวเลย เดี๋ยวนี้เทรดอะมันไม่ต้องใช้เงินเยอะ แค่หลักร้อยหลักพันอะก็เทรดได้แล้ว
เขาก็ยังกลัวอยู่ดีตัวดูข่าวดิอะไรก็ไม่รู้ข่าวเต็มไปหมดเลยมั่วไปหมดเลยจะเชื่ออะไรดีอ่ะ
ก็นี่แหละ คนส่วนใหญ่อะก็พลาดตรงนี้ มัวแต่ฟังเสียงรบกวนตลาดจนลืมที่จะโฟกัสการเทรดจริงๆไง
อืม
แต่ เอฟ บี เอส อะเขาช่วยตรงนี้ได้เขามีเครื่องมือที่ช่วยให้เราเห็นภาพทุกอย่างเลยเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยชัดขึ้น
อืม เครื่องมือแบบไหนเขาไม่เข้าใจ
อย่างแอป เอฟ บี เอส เนี่ยเขามีทั้ง เอ ไอ Assistant ที่ช่วยวิเคราะห์แนวโน้มตลาดให้แบบเรียลไทม์และอื่นๆอีกหลายอย่างเลย เทรดผ่านแอปในโทรศัพท์มือถือเนี่ยง่ายๆ
เขามือใหม่ไงเขาจะเริ่มยังไงก่อนอันดับแรกเลย
เริ่มง่ายมาก สมัครบัญชี demo ก่อนเลย เทรดได้เหมือนจริงเลย แต่ยังไม่ต้องใช้เงินจริง ศึกษาตลาด ศึกษาเครื่องมือในแอปพลิเคชัน มองตลาดให้มันชัดเจนขึ้น
อืม
แล้วค่อยเอาเงินจริงไปลงทุน
มันต้องอย่างนี้
แล้วเขายังมีคอร์สเรียนฟรีใน เอฟ บี เอส ด้วยนะ เขามีครบเลยตัว ทั้งบทเรียนแล้วก็เทคนิคการเทรดเบื้องต้น
และทีเนี้ยการฝากถอนอ่ะยากไหมอ่ะ
ง่ายสุดๆตัว ฝากถอนผ่านธนาคารไทยได้เลย หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้
เออง่ายจริงอันนี้ง่ายจริง
ทำไวแถมมี Customer Support ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อได้ทุกเมื่อเลย มี Support เป็นคนไทยด้วยตัว
โอ้ยอันนี้ดีสำหรับคนแบบไม่เก่งภาษาเอยอะไรเอยเนาะ
มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นแอป เอฟ บี เอส กันเลยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นบัญชีสาธิตคือบัญชี
อืม
demo นะคะ นี่จะอยู่มุมบนเห็นไหม
อ่า อ๋อเขียนเออ
นี่ เปลี่ยนบัญชีปุ๊บก็จะเป็นบัญชีจริงจะขึ้นว่าบัญ้ชีจริงเลยตรงนี้ใช่ปะเห็นปะแต่ว่ายังไม่ต้องใช้เงินจริง
เป็นเป็น โอ อ๋อ เอา demo ก่อนเลย
เอา demo เขาเปิดสถานะตอนนี้
อืม
พี แอนด์ แอล
อือฮึ
บวก สามร้อยยี่สิบห้า นี่แหละ ตัวนี้คือบวกนี่คือเราได้กำไรมาแล้ว มันก็จะมีบวกบ้างลบบ้างนี่ขึ้นอยู่กับที่เราอะศึกษา
อืม อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะพาตัวเข้าซื้อง่ายๆลองดู
เอาลองก่อนเลยว่ะอืม
อ่ะ มา สมมติอ่ะ เขาเอาคู่นี้เลย เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี
อืม
คู่นี้เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาเลย เขาขอดูที่
อือฮึ
สี่ ชั่วโมง เลือกเลยว่าเราจะทำขายหรือซื้อ
อืม
ตรงนี้มันก็จะมาขึ้นในสถานะของเรา
อืม
อย่างอันเนี้ยที่เขาเปิดไว้แล้วเนี่ย บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย เขาเปิดมา สองสาม วันแล้ว ก็คือต้องดูตามตลาด
อืม อืม
เขาจะขายตัวนี้นะ
อืม
เขาก็ปิดสถานะ
โอ้
นี่เห็นไหมเขาปิดสถานะเลย
บวก
เรียบร้อย เงินบวกมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ดูบัญชีสาธิตเขา
โห
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ แต่ไม่ใช่เงินจริงไง
เอานะซ้อมไว้ก่อน
มันมีเงิน demo
ซ้อมไว้
เขาจะมีบทวิเคราะห์เศรษฐกิจเนี่ยให้เราดูด้วย
อืม
มันทำให้เราอ่ะรู้ตลาดว่าตลาดเนี่ยมีการเคลื่อนไหวยังไง
เออดีดี
ให้เราแบบไม่ได้ลงทุนแบบมั่วซั่ว
ดี การเทรดไม่ใช่การเสี่ยงดวง
และที่สำคัญนะตัว ตอนนี้เนี่ยเขามีโบนัสการฝากเงินให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกในการฝากเงิน
โอ้โห
เพิ่มทุนให้ไปเลย อย่างเช่นฝากเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เขาเพิ่มให้อีก หนึ่งร้อย ดอลลาร์
เป็นสองร้อยดอล
เดี๋ยวเขาแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน
อืม
ใครที่สนใจรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวพี่โบจะแปะลิงก์ข้างล่างเนี่ยเอาไว้ให้
โอ้ดีจังเลย
การเทรดเนี่ยมีความเสี่ยงแค่เราเนี่ยหมั่นหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็โฟกัสให้ชัด หาเส้นทางแนวทางการเทรดของเราให้เจอ และนี่นะคะ FBS ก็เคลียร์ทางให้กับทุกคนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะเริ่มเดินเองเป็นยังไงแล้วนะคะ
อืม
ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะ FBS ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะ เข้าไปศึกษาและลองเล่นดู
เมื่อไหร่มึงจะเสร็จเนี่ย
ก็ประกอบปืนอยู่ไง
โอ้ยเวน <laughs> ประกอบเงี้ยมึงตายตั้งแต่กระสุนแมกกาซีนมึงร่วงแล้ว
ก็เห็นในหนังมันทำแล้วเท่อะ
โอ้โห มันนั่นมันในหนังโอ้โหมันจะไปรอดอะไรเนี่ยมึงวิ่งมาอย่างเงี้ยกลับมาแล้วมา อี พี นี้ครับจะเป็น อี พี สองของนี่โปลูกปิงปองวันนี้เราจะมาใช้ปิงปองที่เป็นกีฬาเอามาทำนี่ปืนลมที่ใส่ลูกปิงปองเข้าไปโดยใช้นี่
อ๋อเหมือน อี พี นั้นขึ้นมาหนึ่งสองสามไป
อี พีนู้น
เออแรงแรงไป
แต่ว่าอันนั้นไม่ค่อยประสบความสำเร็จลูกปิงปองมันย้อนออกมาเพราะว่าลมอ่ะมันไม่ได้เฉียงดูดออกไปมันดันขึ้นเดี๋ยววันนี้จะต้องมาทำท่อตรงนั้นอ่ะ
ให้งอ
เชื่อมให้เป็นเชื่อมร้อนงอเข้าไปให้เป็นสี่ห้าองศาเออแล้ววันนี้เราใช้ปืนทั้งสองกระบอกนี่ตัวแลมโบ้ของพี่หน่องตัวนี้เป็นโบเวอร์เจ็ตพี่หน่องจะเอามาทำเป็นปืนยิงลูกปิงปองกับพี่ยิป
ก็คือเหมือนเหมือนเดิมแต่ว่าโมด้านบนให้มันเอียง
เหมือน อ่าแล้วมันใหญ่ไงมันใหญ่ส่วนของพี่ยิปนี่ถ้าเป็นปืนสั้นก็เปรียบเสมือนกล็อก
เฮ้ย
นี่สันว่า
ฉันว่า
<laughs>
แล้วของตัวจะทำเป็นอะไร
เช่นเดียวกันแต่ปืนสั้น
อ๋อ
นี่ปืนยาวแรมโบ้รู้จักแรมโบ้ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าของใครจะแรงกว่ากันโดยเราจะมีเครื่องวัดแรงลมหนึ่งตัวและเครื่องวัดความเจ็บหนึ่งตัว
อะไรอ่ะ ใครจะบอกว่าเจ็บได้อ่ะ
วัดได้แต่เสียงโอ๊ย เห็นแล้วกูเห็นเครื่องความเจ็บแล้ว
อยู่หน้าบ้านเครื่องวัดความเจ็บของเราอยู่หน้าบ้านก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำปืนลูกปิงปองกันก่อนเออ
อ๋อ ไป
แดงมันเป็นนักสู้คิดดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนัก
เอาตัวยังไงเนี่ย
ความคิดเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นพี่หน่องมันบอกว่าสูตรของพี่ยิ้มอ่ะไม่แรงไม่มัน
จริงเหรอ
มันก็เลยจะคิดสูตรของมันเองส่วนของพี่ยิ้มนี่ยิ้มจะต่อแบบนี้มีลำกล้องเช่นเคยยังไงลูกมันออกแบบเป็นละเอียดเรียงเม็ดเรียงเม็ดอยู่แล้ว
ของตัวคือจะมีข้างบนขึ้นมาใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋อ แล้วพี่หน่องเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่หน่องว่าพี่หน่องจะทำยังไงเอาเป็นว่าตัวไปหาอุปกรณ์ของตัวมา
เอ อ เดี๋ยวมา โถรับประกันได้
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ของเขาจะเป็น พี วี ซี กับเครื่องนี้
อ่ะฮะ
เท่านั้นผ่าข้างให้เห็นถึงลูกวิ่งไหลออกมาด้วยแต่ของพี่หน่องจะใช้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นแนวลมกวนแล้วพุ่งออกเดี๋ยวมาดูอาจจะมีติดลำกล้องอะโถอะโถขัดลำกล้องแน่นอน
จะออกเหรอ แล้วมันเสียเวลาในการใส่ลูกหรือเปล่า
เออนั่นแหละเดี๋ยวไปรอรอดูกัน
เดี๋ยวให้พ่อเป็นคนตัดสิน
<laughs> พ่อเนี่ยตัดสินแน่นอน
พี่น้อง
ว่าไง
ไหนอุปกรณ์ของพี่น้องมีอะไรบ้าง
นี่ไง
เอามาทำอะไร
กินดิ
ติดแดกเนี่ย
<laughs> แล้วอะไรแบบว่าปืนน่ะที่พี่จะทำปืนปิงปองอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยทำก็ทานกินก่อน
ตอนนี้บรรเจิดเขาไปร้านซื้อเทิงซื้อท่อยาวสองเมตรมาแล้วนะเดี๋ยวพี่แพ้นะ
โอ้ย มันกลับไม่ถึงบ้านหรอกกูตัดสายเบรก
แล้วเจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่ง
โอ้ บ้าเหรอไหนพี่น้องดูหน่อยว่าวิธีของพี่น้องเนี่ยมีไอเดียยังไงเฮ้ยอย่าบอกนะ
เราจะตัดขวดให้พอดีกับไซส์ปิงปองให้มันเบียดนิดๆให้มันอั้นให้มันอั้นอยู่ที่ปากขวดพัดลมเรามีสอง
ได้ยังไง
step
อ่า
step นี้ step นี้ปุ๊บ
อ่า
มันจะอั้นที่ปากขวดก่อน
อ่าฮะ
แล้วพอเราเทอร์โบ มันก็จะยิงออกมา
อืมก็คือมีวิธีการแบบนี้
อัจฉริยะจริงๆช่วยกินโค้กหน่อย
แต่ที่แน่ๆน้ำจะเอาไปไว้ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยกินก่อนแล้วกันนะ
เออ เออ น้ำอ่ะ
กินให้ชื่นใจ
แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะทุกคน ตอนนี้พี่ยิ้มนี่เขาหมกมุ่นกระวนกระวายกระตือรือร้นในการหาอุปกรณ์มาก ส่วนพี่น้องชิลกินลูกชิ้นตบด้วยโค้ก เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าพี่น้องเนี่ยเขาจะทำยังไง และเขาจะเสร็จทันบรรเจิดหรือเปล่าชิลขนาดนี้
อะโถดูว่าเสร็จแล้วปืนของเทเซียนหน่องยังอีกเหรอ
โอ้โหเซียนหน่องเขาโคตรชิลเลย เขากินโค้กยังไม่หมดแล้วเขาไปขี้แล้ว มีกับแก้มด้วยลูกชิ้นทอด
นี่กูให้ทำปืนว่าทำเฮียอะไรเนี่ย
ตอนกินได้ก็กินเข้าไปเถอะ เดี๋ยวตายห่าไปเขามาเคาะโลงก็แดกไม่ได้อีก
คือของเขาง่าย
ใช่ของเขาง่ายแล้ว
โอ้โหอุปกรณ์กูดิเนี่ย
กินไปคิดไปแบบชิลจัดเลย
โอ้โหไอสัตว์เป็นคนที่ขี้เกียจแล้วได้งานจริงๆดูดิ
อิ่มด้วย
เหรอดูเขาดิของเต็มเลยเนี่ยโห
อืม ยังกินไม่หมดเลย
โหมัน สัตว์
ปวดขี้ก่อน
ผมคิดว่านะกิจกรรมในครั้งนี้อาจจะทำให้พวกเราดูอ้วนขึ้นได้
ตัว ทำไมอะ
ก็แดกโค้กเป็นลิตรขนาดนี้ขวดแม่งเป็นกระสอบแม่งมันไปเอาแม่งไปซื้อใหม่
คุณอะรีบทำเลยเพราะของเขาอะคุณหน่องเขาบอกว่าของเขาแป๊บเดียว
ใช่ โอเคถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวของผมนี่ต้องใช้เวลาอันว่าผมเริ่มทำกันเลยดีกว่าไปด้านนี้ตามมา อีหนู
ด้านของพี่ยิ้มนี้นะคะเขาก็ใช้เป็นเครื่องมือคูฟิก
ถูกต้อง
ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหินเจียหรือว่าจะเป็นพัดลมเจ็ต
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็จะใช้เป็นของคูฟิกนะคะ
ถูกต้อง
ใครจะซื้อเครื่องมือคูฟิกนะคะสามารถเข้าไปเลยพี่โบปักร้านไว้ให้แล้วนะคะว้ายไหน
เหี้ยตัด ตัดตัดตัดตลับเมตรแล้ว
ตัดตลับเมตรด้วย
อาวุธที่มนุษยชาติต้องหวาดกลัว ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองเล่นของยากเลยนะเนี่ยด้วยลูกป๋องแปงสองลูกจะเป็นกำลังส่งให้ลูกกระสุนเนี่ยเรียกได้ว่าออกทางลำกล้องได้สุดยอดมากแหมไอสัตว์เบียวจริงๆ
นั่นมันปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองไม่ใช่เหรอ เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้แดงปะทะวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องดวล
มันอยู่ที่ไหนของมันวะ
กูมาก็ไม่บอก อี
อย่าให้กูเจอนะแม่งแล้วเก่งนักเก่งหนาในโซเชียล
คนอย่างนี้ จะยิงให้ไส้แตกเลย
แล้วบอกนัดทำปืนกันมาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาดวลปืนกันที่นี่ตรงนี้
นัดแล้วก็ไม่เป็นนัด
จุดตรงนี้ไม่ใช่หรือว่าที่มันนัด
นี่นี่กูได้ยินเสียงอะไรแว่วๆ
เฮ้ย
ฮะ
มึงหันหน้ามาเจอดิ
เฮ้ยอยู่นี่เหรอ
เฮ้ย
ไอ้ยา
มึงใส่เสื้อเทาอีกแล้วเหรอ
กูก็นึกว่าเงาโถ่เอ้ยไม่ใช่เงาแล้วเนี่ย
เฮ้ ย แต่ตัวเลียนแบบพี่ผายเลยเออ
ปืนมึงเสร็จยังเนี่ย
กูเสร็จตั้งนานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปลุ้นเลยว่าว่าของใครมันแรงกว่ากัน
ลูกใครในเกลื่อนเลยเนี่ย
ลูกกูนี่แหละ
โอ้ย
เฮ้ย
เอาช่วยมันเก็บหน่อยพี่ โอ้โห
จะได้เรื่องได้ราววะวันนี้เราไปทดสอบดีกว่าไหม
นี่นะ
บัลลังก์นี้ยุทธจักรนี้เว้ยมันต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะยืนความเป็นหนึ่งของวงการปืนต้องให้พ่อ มาตัดสินคุณพ่อครับพ่อแล้ว วันนี้พ่อเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินให้พวกผมได้
ปืนของใครนั้นแรงที่สุด
ถูกต้อง
ยิงแล้วใครจะเจ็บอาการอะไร
ใช่
ใช่
ได้เลยมา
หมายถึงพ่อหันหลังนะ
พ่อหันหลังเลย
ตีนตีน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พ่อยิง
ไม่ให้พ่อเป็นเป้า
ไม่ใช่ แล้วพ่อบอกว่าใครเจ็บกว่า
ใครจะเอาก็เอาอะกูไม่เอากูไปคนละ
มึงอย่ามาทะลึ่งกับกูไอ้ยิ้มมึงจะต้องให้กูยิง
พ่อต้องเป็นเป้าก่อนแล้วเดี๋ยวพวกผมจะเป็นเป้าให้พ่อด้วย
ได้
เกมนี้พ่อไม่ต้องมีอะไรมากใครเจ็บกว่าล็อกเออ
ใกล้พ่อยิงมันไงว่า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 ถ้าเกิดของของมันเจ็บมันต้องร้องเออ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
พ่อเป็นกรรมการ
เออ
กูเป็นกรรมการก็กูเป็นคนยิงไง
พ่อเป็นเป้ากรรมการคือเป้าผมยิงปั้งพ่อไม่ร้องพี่น้องยิงปั้งพ่อร้องอะไรแบบนี้
เคลียร์กันก่อนว่าจะเท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่ถ้าคนนั้นไม่ร้องชนะได้เท่าไหร่
ถ้าแพ้ถ้าไม่เจ็บ
อ่า
เสียตังค์แน่นอนให้ใครอ่ะ
ให้พ่อไง
พ่อเป็นกรรมการ
พ่อเป็นกรรมการ
ก็กรรมการที่กูก็ไปต้องมึงต้องยิงพ่อ
กรรมการเป็นคนตัดสินไงกรรมการที่ไหนเขาได้ตังค์หรอ
ใช่พ่อเป็นกรรมการเออกรรมการไม่ได้ตังค์
ก็ให้พ่อยิงไง
พ่อจะยิงได้ยังไงพ่อไม่ใช่คนสร้าง
ไม่ใช่
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอายืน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 
ไม่ใช่มันเจ็บมันเจ็บฟรีสองร้อย
โอเค
อ้าวสองร้อยโอเค
มาเงี้ยจะได้ลูกไม่เปลว
เอ้ยนี่นี่นี่พอเรียกใครแล้วนะครับ
ในฐานะที่พี่ยิ้มเคยสร้างปืนแบบนี้มาแล้วเดี๋ยวให้โอกาสพี่หน่องยิงก่อนเลย
อ่ะ
ทดสอบก่อนเลยดีกว่าว่าแรงจริงหรือเปล่า
ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรอง
โอ้โห
ไอ้น้องมึงจะทำกูเสียวนี่เร็วๆดิ
ยิง
Three, two, one, go!
ลูกขัดว่ะ
เอาแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
พ่อ
ลูกขัดลำกล้อง
คุ้มไหมคุ้มไหม
นี่ตดเปล่าวะ
เออคุ้มไหมคุ้มไหม
เอาแล้ว
ตดยังแรงกว่าเลย
พอบอกตดอย่างแรงเลยเลย ว้าว
เป็นไงพ่อเป็นไง
เป็นไง
ตดยังแรงกว่าเลย
เอ้ย
คุ้มไหมสองร้อยคุ้ม
เอ้
คุ้ม
ย
โอ้ยขนาดนี้
ดูของแชมป์เก่าบรรเจิดพี่หน่องมึงเบาอย่างงี้พ่อได้ใจเว้ย
กูเล่นสุดแล้ว
โอ้ยตายเอ้าลองดูของบรรเจิด หนึ่งสอง
คุณมาว่าพ่อยังไม่หมดเลย ยังไม่หมดเลยพ่อ
พ่อไปไหน ไปไหนอะ
ปล่อยไปห้าลูกเอง
โอ้
ไปดูหลังเลย เป็นแดง
เดี๋ยวให้ยิงเดี๋ยวให้ยิง
เป็นแดง
ไอ้แย้ม
ฮะ
มันไม่เป็นอย่างไอ้หน่องอ่ะ
ทำให้เด็กเล่น
นับเร็วว่ามีกี่ลูกวะเนี่ยพ่อหนึ่งสองอ๋อห้าลูก
แม็กกาซีที่สอง มา
พ่อยิ้มเลยเหรอ
ให้ลองให้ลอง
กูต้องเสียสองร้อยดิ
ไม่เสีย
ตกลงสองร้อยถ้ากูยิงมึงมึงมึงเจ็บมึงก็ต้องมึงก็เอาคืนสองร้อย
ก็สองร้อยไงก็ก็
ไม่คืนฮะให้ลองให้ลอง
ไม่ยิงไม่ยิง ไม่ยิง
โอ้ยใจดี
เออไม่ยิง
อยากรู้ว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยดีแค่ไหน
พอได้แล้วนะสองร้อย
ได้สิได้ได้
ได้แล้ว อันนี้เป็นโบนัสโบนัส
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ยี่สิบห้าปีเต็มๆแห่งความแค้น วันที่กูรอคอยก็มาถึง
มาดูความแรงของปืนปิงปอง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มัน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 สี่ห้าลูกห้าลูกหลังเข้า
อ่าเจ็บดีว่ะ
ใช้ได้ไหม
นี่ไงเฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ยิ้มยิ้มมันขึ้นน้อยว่ะ
ไม่ค่อยขึ้น
ใครใครขึ้นมากกว่ากัน
เอาอีก
พอขึ้นมากกว่า
เหรอ
เอาอีก
เอาอีก
พ่อพองเลยข้างหลังอะ
เอาอีกเหรอ
เอาอีก
เฮ้ย
ให้รู้ไปเลยให้มันคุ้มหน่อย
Three, two, one.
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้
โอ้โห
ไม่เจ็บ
แสบ
นี่ไงเห็นป่ะเห็นป่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
แรงงวดสองนี่แรงกว่าลูกแรก
เอองวดนี้แรงกว่าเดิมอีกว่ะ
เออมันเป็นแรงว่ะ
ปิดคลิป
ไปหาหมอเหรอ
เออ
บอกแล้วไงแชมป์ก็คือแชมป์ใครที่อยากได้แรงไปสู่พี่เยมใครที่อยากได้น่ารักไปสู่พี่น้อง
อ่ะ
ไปลองทำตามกันดู วันนี้ ข้อสรุปได้แล้วว่านี่ครับ
แดง